ใส่กระเทียมลงไปเลย สวัสดีค่ะ กระเทียมหอม นะคะ เส้นหมี่นะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กผัดอะไรดี ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กผัด ซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊ว เอาไหม้แล้ว ไข่นะคะ ไข่หกฟอง เราใส่ไข่ทั้งหมดหกฟอง เราไม่ใส่หมูนะ เพราะว่าไม่มีใครกินนะคะ แล้วก็ผัก ถ้าใส่ผักด้วยก็จะดีเนาะ แต่ไม่มีผัก หรือตู้เย็นได้อันไหนก็ทำอันนั้นนะคะ คือเส้นหมี่ของเราจะ ที่เหลือจะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ดูนะคะ เพื่อนๆเราแช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งเองนะ ไปผัดเลยค่ะ แช่น้ำไว้เนาะ ไปดูว่ามันจะติดกระทะไหมคะทุกคนค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องกันเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ ใส่แล้วปรุงเครื่องเลยกับซีอิ๊ว น้ำตาล โอ้ยลืมอย่างหนึ่งค่ะ ลืมหยิบ ลืมหยิบไอ้นี่มาอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ผงนัวแหละ นะคะ ผงปรุงรสนะคะ เมื่อกี้อันนี้ผงนัว ที่ลืมหยิบไอ้นี่มา ผัดซีอิ๊วมันต้องใส่ นี้หอยนางรมนะคะ ใส่ไปเลย เราลืมหยิบ เต้าเจี้ยวมา แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ อืม ซีอิ๊วหวานนะคะ ชอบยังไงก็ใส่ไปที่บ้านอะชอบมีสีสันอยู่แล้วนะคะ ล้างมือนิดนึง อ่า เริ่มแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ติดกระทะไหม เนี่ยค่ะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นผัดซีอิ๊วเส้นเล็กเราเพิ่งจะผัดเหมือนกันนะคะ เราผัดแต่เส้นหมี่เนาะเนี่ยผัดเส้นเล็กเราก็เพิ่งจะลองผัดเหมือนกันนะทุกคนค่ะ แต่ถ้ามีผักด้วยน่าจะดีนะ เพราะว่ามันจะ ช่วยในการ ติดกระทะใช่ไหม นะคะ เนี่ยเราก็ ผัดให้เพื่อนๆเห็นเห็นนี่แหละค่ะผัดครั้งแรกเลยนะ แต่ถ้าใส่ไอ้นี่ด้วยจะดีเต้าเจี้ยวเนาะแต่ใส่ซีอิ๊วขาวไปแล้วเลยไม่ต้องใช้เต้าเจี้ยวเนาะ เพราะเราใส่เต้าเจี้ยวคือ เราจะไอ้นี่ไง นี่เป็นผัดซีอิ๊วนะคะไม่ใช่ผัดหมี่นะอันนี้ผัดซีอิ๊วนะคะทุกคน เนี่ยใส่ไข่ไปหกฟองแล้วขยี้ไข่ดีกว่าเนาะ เนี่ยให้เขาสุก รสชาติจะออกมายังไงก็กินด้วยกันนะคะ เราเคยผัดแต่เส้นหมี่นะคะเส้นเล็กนี่แหละครั้งแรก อ่ะเดี๋ยวเราก็จะชิมรสไปก่อนนะ ชิมรสนิดนึง แต่เส้นยังไม่สุกนะ แต่เส้นข้าวเหนียวนะ ขาดอะไร ออกพอดีแล้วล่ะ ถ้าเป็นผัดซีอิ๊วนี่ต้องหวานนะคะทุกคนเนาะ ต้องหวาน โอ้ยใช้ได้เลยต้องบอกว่าใช้ได้เลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนค่ะติดกระทะไหมคะไม่ติดเท่าไหร่เนาะใช้ได้ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะผัดครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ติดไม่ติดเส้นเริ่มนุ่มแล้วว้าวสุดยอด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 สูตรนี้ไปทำเลยนะคะเอา เอาแช่น้ำไว้นะคะเนาะเนี่ยปกติถ้าไม่ใส่ผักมันจะ มันจะไอ้นี่ใช่ไหมคะมันจะติดกันนี่ไม่ติดค่ะเพื่อนๆค่ะดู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 นะคะสูตรนี้ใช้ได้เลย เนี่ยค่ะไม่ติดกระทะเลยนะคะเพื่อนๆปกติถ้าเห็นติดกระทะมันจะไหม้ใช่ไหมเนี่ยค่ะไม่ไหม้เลยไม่ไหม้เลยค่ะอู้ดูดูดูค่ะเพื่อนสุดยอดสุดยอดสุกแล้วนะคะทุกคนค่ะเนี่ยถ้าใส่ผักด้วยก็จะอร่อยมากเลยนะคะนี่สุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วตักเสิร์ฟ นะคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนค่ะเสร็จแล้วนะคะ อืม น่ากินเชียวแต่ใส่ผักด้วยก็อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยนะคะผัดซีอิ๊วเส้นเล็กสูตรนี้ไม่ติดกระทะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ